เรียนคณะกรรมการที่เคารพรัก กับผมเป็นตัวแทนจากกศน.อำเภอกระนวน วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง เครื่องพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโดยพลังงานแสงอาทิตย์ มีนำทีมโดยนายธีระนามสุโภ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกระนวน จัดทำโดยกับผมนายพงเทพพิทักษ์มนตรี
กับผมนายสัตตา หงกะเรียนครับ
กับผมนายวชิริตมั่นคงครับผม
และที่ปรึกษาโครงงาน คุณครูกนกวรรณนามเกต คุณครูทัศพล พัฒนาชัย ที่มาและความสำคัญ ผู้จัดทำโครงงานได้สังเกตเห็นว่า ปัจจุบันการติดเชื้อโคโรนาหรือโควิด-19 ได้แพร่ระบาดไปทั่วไทย ทางเราจึงคิดค้น สิ่งประดิษฐ์ ซึ่งเป็นเครื่องพ่นแอลกอฮอล์จากแสงอาทิตย์ และได้ติดตั้งไว้ที่ประตูทางเข้าทางออกของกศน.อำเภอกระนวน เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ ของ นักเรียนหรือนักศึกษาที่มาศึกษา วัตถุประสงค์ของโครงงาน เพื่อประดิษฐ์เครื่องพ่นแอลกอฮอล์ พลังงานแสงอาทิตย์ ของกศน.อำเภอกระนวน 2 เพื่อทดสอบพลังงานไฟฟ้า
รถ ส่วนหลักการของ โครงงานเครื่องพ่นแอลกอฮอล์ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ มันก็มีขั้นตอนแรกเราก็ต้องทำเป็นโครง ทำโครงอลูมิเนียมเพื่อที่จะทนสภาพการใช้งานจะได้นานนะครับผม แล้วก็ตีโครงขึ้นมา แล้วจะเป็นแผ่นโพลีแผ่นนี้จะ มีอายุการใช้งานได้นาน ทนกับแสงแดดแล้วก็ทนฝนได้นะครับ ส่วนขั้นตอน การทำก็คือมีแผงโซลาร์เซลล์ นะครับผม ออกจากแผงโซลาร์เซลล์ก็ จะเข้ามา ตัวนี้นะครับ ใช้ตู้ ตอนนี้พวกผมใช้ตู้ consumer ครับ ออกจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็จะมาเข้าแบต เตอรี่เอ้ยเข้าตัวชัตเตอร์ก่อนนะครับผม เข้าชัตเตอร์แล้วก็จะมาที่แบตเตอรี่ ออกจากไอ้แบตเตอรี่ก็จะเข้ามาตัวอินเวอร์เตอร์เพื่อจะแปลงไฟอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาเข้าเบรกเกอร์ ออกจากเบรกเกอร์มาก็จะมาเป็น ชัตเตอร์นะครับ ตัวนี้เอ้ยตัวอะแดปเตอร์ ออกจากอะแดปเตอร์จะเป็นตัว terminal จุดต่อ ของเราจะมีตัวรีเลย์ รีเลย์นี้จะเป็นสะพานไฟนะครับ เพื่อ จะมา ต่อกับไอตัวเนี่ย timer ครับผม ส่วนตัว timer จะตั้งไว้อยู่ที่ 2 วินาทีครับ จากนั้นก็จะเข้าตัวแบตเตอรี่เอยตัวปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำนี้จะอยู่ที่ 24 โวลต์ครับผม จะ <coughs> ประสิทธิภาพก็คือแรงดันจะเยอะกว่าตัว 12 โวลต์ครับ ตัวนี้จะเป็นแอลกอฮอล์ วิธีใช้งานก็ เปิดตัว อินเวอร์เตอร์ก่อนครับ ครับผม จากนั้นก็ยกเบรกเกอร์ขึ้น ครับ หลังจากนั้นก็ ใช้งานได้เลยครับผม ส่วนในตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์แบบสะท้อนแสงนะครับ คือ มันจะตัดได้เร็วแล้วก็ใช้งานประสิทธิภาพจะสูงมาก เวลาเราเดินเข้าเดินออกครับ มันจะไม่เหมือนตัวเป็นที่เป็นเซ็นเซอร์แบบข้างบนครับผม แบบจับความเคลื่อนไหวครับ ตัวนี้จะดีกว่า ทดสอบมาแล้วครับผม ลองนะครับ ครับ ส่วนไอตัว ข้างล่างนี้ ส่วนตัวข้างล่างเนี้ย จะใช้กับรถวีลแชร์หรือ สามารถเอารถเข้าไปได้ครับรถวีลแชร์หรือว่ารถเข็นรถอะไรนี่สามารถรถขนของเนี่ยสามารถเข้าไปได้ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ ครับ สำหรับคนพิการอะไรจะได้สบายครับผม ครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับผม ก็วันนี้ก็ จบการนำเสนอแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคเนาะ